สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ร้านถูกดีมีมาตรฐานธีรทรการค้าครับ จริงๆในวันที่นะ ขออภัยครับลืมวันที่ครับวันนี้วันที่ยี่สิบสองวันอังคารครับ วันอังคารที่ยี่สิบสองเดือนมีนาคมครับผม กับร้านถูกดีมีมาตรฐานของพวกเราครับวันนี้ฮะ ก็เช่นเคยครับจะมาอัปเดตยอดขายของพวกเราครับ ใกล้จะปิดร้านแล้วครับเหลือเวลาทำการอีกครึ่งชั่วโมงครับ ก็เลยขออัปเดตก่อนครับน่าจะ เรื่องของ ยอดขายไม่น่าจะแตกต่างกันเท่าไหร่ครับเนาะ พวกเราก็จะมา ดูของยอดของวันนี้ครับ เมื่อวานพวกเราได้ไป เท่าไหร่น้องพี่น้องเนี่ยลืมแล้วนี่ เมื่อวานถึงหมื่นไหมจิ๊บ ฮะ ลืม ฮะ เอาตอนตอน ใช่ป่ะ ขออนุญาตครับเมื่อวานวันที่ยี่สิบเอ็ดครับได้หมื่นหนึ่งพัน ห้า นาน ขออภัยอีกรอบนึงครับเมื่อวานได้ เก้าพันแปดร้อย บาทครับผม ยอดไม่แตะหมื่นครับ วันนี้ก็เลยมา พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศของพวกเรา ว่ายอดเราจะไปถึงไหนกันเนาะ แต่ก็ให้ดูด้านนอกไปก่อนครับเผื่อเพื่อนๆที่ไม่เคยเข้ามาชมร้านพวกเราได้เห็นบรรยากาศร้านถูกดีมาตรฐานธีรทรการค้าครับครับที่ตั้งอยู่ที่ บ้านโนนแดงเทศบาลตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ว่าบริเวณร้านพวกเราอยู่ตรงไหน อยู่ติดกับอะไร อ่าพวกเราอยู่ติดกับถนนเส้นถนนชนบทครับเข้าไปในตัว ตำบลกันเนาะตรงนี้อีกเจ็ดร้อยเมตรก็จะไปถึงถนนเส้นสองสองหกครับถนนเส้นบุรีรัมย์สุรินทร์ครับเส้นหลักเส้นใหญ่เลยครับเนาะ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาเส้นนี้ก็จะวิ่งไปถึงสถานีรถไฟหนองเต็งฮะทางด้านหลังของพวกเราครับ ก็เลยพามาชมบรรยากาศช่วงเย็นๆฮะมันจะเป็นบรรยากาศที่น่าถ่ายคลิปครับเพราะว่าเป็นบรรยากาศของอากาศเริ่มเย็นลงแล้ว พวกเรามีสองร้านครับด้านด้านหน้าพวกเราก็ทำเป็นร้าน ซี พี ฮะเป็นเอาสินค้าของเก่าๆมาขายแล้วก็ ทำการขายพวกเนื้อหมูเนื้อไก่ฮะแล้วก็สินค้าของสดเล็กน้อยครับ ยังไม่เต็มรูปแบบครับนะฮะเรายังไม่มีเวลาเอาลงกงยังไม่มีเวลาที่จะมาทำตรงนี้เลย แม้กระทั่งสียังทาไม่เสร็จเลยครับ ตรงนี้ฮะ อีกไม่เกินอาทิตย์หนึ่งครับผมจะมารีวิวให้ดูผมจะนำสินค้าประเภทเรื่องของ อ่าหมูเห็ดเป็ดไก่ครับมาวางนี้แล้วก็เรื่องของผัก แล้วก็เรื่องของกระเทียมหอม จะเอาให้ยิ่งใหญ่ตรงนี้นะครับเอาให้เยอะที่สุดครับเอาให้น่าซื้อน่าเลือกหาเลยฮะเพราะว่าตอนนี้เราขายได้แล้วครับตรงนี้ สินค้าข้างเคียงจากร้านถูกดีมีมาตรฐานก็สามารถที่จะขายได้ครับนี่ฮะ ร้านสองของพวกเราครับนะฮะแต่ว่ายังไม่มีสินค้าครับ เพราะว่ายังไม่มีเวลามาดูแลเลยครับผม เอาตรงๆเลยครับตรงนี้ สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทำเรื่องของอ่าเป็น เราจะทำเป็นอ่า ร้านขายหมูฮะนี่ฮะคณินทร์ฟู้ดโดย ซี พี ครับเป็นร้าน ซี พี สาขา บ้านนุนแดงครับแต่เรายังไม่ทำไม่เสร็จเลยครับ นะฮะ ก็ดูสิครับสีเสือยังไม่ทาไม่ทาเลยครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ อนาคตอาจจะทำเป็นตลาดน้อยๆครับเนี่ยเพราะว่าด้านนู้นเรามีโรงงานน้ำของพวกเราเป็นน้ำดื่มหยอดเหรียญครับ น้ำดื่มหยอดเหรียญแล้วก็ ถ้าเราใช้ไฟยาวเหยียดไปถึงนู้นนะครับแล้วก็ทำเป็นตลาดตรงนี้โอ้โห น่าจะดีครับเนาะ น่าจะดีมากๆครับติดไฟทำเป็นตลาดเลยครับตลาดเย็นครับตลาดเย็นตลาดเช้า มาที่เดียวได้หมดครับนี่ฮะ คือผลพลอยได้ที่เราทำร้านถูกดีมีมาตรฐานแล้วได้ประโยชน์จาก ได้ดึงลูกค้ามา แต่ร้านเราก็จะบังฮะมีตรงตรงนี้ฮะ ร้านนี้นะครับที่บดบิดบังบดบัง ร้านถูกดีของพวกเรา แต่ร้านถูกดีมาตรฐานครับส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำหรือลูกค้าในชุมชนซะส่วนมากครับ ลูกค้าขาจรนี่หาแทบจะไม่ค่อยเจอหรอกครับเนาะเพราะว่าถูกดีมาตรฐานเขาทำมาเพื่อ อ่าเป็นโชห่วยในชุมชนเป็นโชห่วยที่ขายให้กับลูกค้าในชุมชนพวกเราเองครับนะฮะ ชุมชนใกล้เคียงด้วยครับเนาะ เขาเจาะจงมาร้านถูกดีมีมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับผมเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็มาเช่นเคย เราก็อยากทำคลิปให้เพื่อนๆได้เห็นครับกับบรรยากาศของพวกเราและยอดขายของพวกเราบางวันก็อัปเดตยอดยอดที่ว่าอัปเดต ยอดยี่สิบวันได้กำไรเท่าไหร่ อ่ะยอด สิ้นเดือนได้กำไรเท่าไหร่ครับ เดือนนี้ของเราน่าจะพลาดเป้าอย่างที่เราคุยไว้ว่าอยากได้ถึง หกเจ็ดหมื่นเรื่องของปันผลครับแต่น่าจะไม่ถึงครับเพราะว่ายี่สิบวัน เพิ่งได้แค่ สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นแปด น่าจะได้สามหมื่นนะตอนนี้น่าจะได้สามหมื่นครับผลกำไรเนาะ ส่วนแบบปันผลน่าจะได้สามหมื่นครับยังไม่ได้หักนู่นหักนี่นะครับ เนี่ยแต่ว่า ผมว่า ถ้าเป็นเรื่องของ ถ้าเป็นเรื่องของ อ่า การเปิดร้านโดยขายกันเองนะ สมมติว่าขายพ่อแม่ลูกหรือขายในคนในครอบครัวผมว่าเป็นอะไรที่ดีมากครับเนาะ สามารถที่จะขายแล้วก็ได้กำไร ดูแลครอบครัวได้อย่างสบายครับเนาะใช้จ่ายครอบครัวอย่างสบายเพราะว่าถ้ากำไรหกเจ็ดหมื่นเนี่ยหรือห้าหมื่นหกหมื่นนี่แล้วเรามีร้านสองไปด้วยอย่างนี้ครับโอ้สบายมากครับมีร้านสองแล้วก็มีเวลาพอที่ดูแลเพราะว่าได้เยอะแน่นอนครับ อย่างพวกเราไม่มีเวลาดูแลเลยครับเนาะเราเปิดร้านนี้ขึ้นมาก็ไม่ได้ไม่เคยได้สัมผัสเรื่องการขายเลยมีแต่ ลูกหลานหรือพนักงานที่ขายกันครับ ที่ขายกันนะพวกเราก็ได้มาชมแค่ช่วงเย็น มาถ่าย YouTube มาคุยเล่นมาดูกันแค่ช่วงเย็นครับ เรื่องที่จะมาบริหารจัดการไม่ได้มีเวลาเลยครับเนาะ นะฮะ ช่วงนี้ครับอาจจะเดือน สองสาม เดือนแรกนี่อาจจะเราจะได้ไม่ได้กำไรครับเราได้เราน่าจะได้แค่เรื่องของค่าตอบแทนพนักงานพวกเราค่าน้ำค่าไฟเนาะ นะฮะ ก็ไม่ซีเรียสครับเรื่องนี้ครับพวกเราใช้ตรงนี้เป็นที่ทำการเรื่องของหจกเราหลายๆอย่างครับเป็นที่ทำการของการทำงานพวกเราเนาะเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะมาทำกำไรตรงถูกดีมาตรฐานครับ แต่ผมว่าถือว่าแค่นี้ก็ดีสำหรับพวกเราแล้วครับเนาะอ่าอย่างน้อยๆน้อยที่สุดก็ลูกหลานหรือว่าลูกหลานพวกเราตรงนี้ได้มาทำงานร่วมกันได้มาดูแลร้านด้วยกันครับ ได้ทำงานด้วยกัน ดูแลร้านให้เราเนาะเนี่ย ก็คุยไปเรื่อยไปเปื่อยนะครับมีอะไรคุยก็คุยหันไปเจออะไรก็คุยเนาะ บางครั้งก็ไม่มีคอนเทนต์อะไร แค่อยากจะให้เห็นร้านของเราแค่อยากให้เห็นอัปเดตร้านพวกเราอัปเดต ยอดขายพวกเรานะ เผื่อมีอะไรตื่นเต้นก็จะอัปเดตครับเนาะอัปเดตร้านพวกเราว่ายอดขายยังไงอ่ะวันนี้พีคไหม วันนั้นได้น้อยวันนี้ได้มากครับเนาะ อ่า ก็ดูกันครับเนาะเนี่ย ผมว่าถ้าถ้าพูดถึงความรู้สึกของผมเนี่ยผมว่าถูกดีมาตรฐานนี้ดีมากๆครับ สำหรับ ชุมชน หรือสำหรับความคิดของผมครับถือว่าดี สมมติว่าครับผมและก็ครอบครัวหรือว่าผมนี่ไม่ได้ไปทำธุรกิจอย่างอื่นนี่ เรามานั่งจัดการบริหารถูกดีมีมาตรฐานนี่ครับ สบายมากเลยครับพ่อแม่ลูกได้ทำงาน หาสินค้ามาขายร้านสองครับ หามาทุกอย่างครับที่ถูกดีมีมาตรฐานไม่มีฮะสินค้าสดกับคงกับข้าวมาวางขายเนี่ย กำไรบวกซ้ายบวกขวาเนี่ยเป็นแสนนะฮะเนาะนี่ครับเผื่อเป็นแนวทางหรือเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆหลายๆท่านครับหรือน้องๆพี่ๆน้องๆที่ทำงานอยากกลับมาอยู่บ้านหรืออยากกลับมาทำร้านเนาะ ถึงไม่เป็นร้านถูกดีมีมาตรฐานครับแต่ทำได้ระบบทำจัดเรียงสินค้าได้อย่างสวยงามก็ถือว่ามีโอกาสดึงดูดลูกค้าได้แน่นอนเนาะ แต่อีกมุมหนึ่งครับถูกดีมาตรฐานมีสินค้าทุกๆอย่างมาให้เราเราลงทุนแค่จัดร้าน เนาะเหมือนกับว่าตกแต่งร้านครับเนาะแล้วก็บางท่านยังไม่เข้าใจเนาะเราตกแต่งร้านอ่ะสมมติเราหมดสักแสนหนึ่งอ่ะแล้วก็มีเงินทุนค้ำประกันไปอีกสักสองแสนครับ รวมเบ็ดเสร็จบางท่านก็ตีไปเฉลี่ยไปที่สี่แสนก็มีตังค์สี่แสนเงินสดสี่แสนนี่เราสามารถที่จะทำร้านถูกดีครับถ้าผ่านเกณฑ์อนุมัตินะครับ ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้ว ข้างๆเรามีถูกดีเราจะทำถูกดีด้วยไม่ได้นะครับชุมชนหนึ่งก็เขาให้อ่าไม่ได้สักกี่ร้านหรอกครับเขาให้แค่ชุมชนละร้านหรือว่าถ้าความหนาแน่นของประชากรเยอะๆเขาก็เพิ่มให้ได้ครับ แต่เขาไม่สามารถที่จะให้ partner อยู่ติดกันได้ครับเนาะอย่าง ชุมชนพวกเราก็น่าจะได้แต่เราคนเดียวแหละฮะได้เราร้านเดียวเพราะว่าชุมชนแค่สองร้อยกว่าหลังคาเรือนครับเนาะ นี่ฮะคือเหตุผลไม่ใช่ว่าทุกคนมีตังค์แล้วอยากทำถูกดีได้หมดทุกคนนะครับไม่ใช่นะครับเนาะ นะฮะเผื่อเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาชมแล้วจะได้ความกระจ่างตรงนี้ครับไม่ใช่ว่าใครอยากได้ก็ได้ฉันอยากฉันมีเงินจะทำร้านฉันมีเงินสักอย่างฉันมีเงินที่ไม่ต้องกู้ ก็ไม่ใช่ว่าคนจะมีสิทธิ์ที่จะเป็น partner ของถูกดีมีมาตรฐานครับเนาะ นะ ต้องผ่านการอนุมัติจากส่วนกลางของถูกดีต้องมากรวดร้านครับโอ้หลายอย่างหลายขั้นตอนครับกว่าจะเป็นร้านถูกดีมาตรฐานขึ้นมาได้นี่ก็ไม่ใช่น้อยครับ บางท่านที่ไม่มีทุนยิ่งลำบากไปใหญ่ครับเนาะ ถ้าต้องสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยโอ้โห หมดไปสี่ห้าแสนไม่พอหรือล้านหนึ่งไม่พอต้องมาเสียค่าโน่นค่านี่แล้วก็ยอดขายก็ไม่ใช่ว่ามันจะ อลังการงานสร้างครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าถูกดีมีของขายจนวันหนึ่งเจ็ดแปดหมื่นทุกวันเป็นไปไม่ได้ครับเนาะ ร้านถูกดีมาตรฐานก็เหมือนร้านโชห่วยธรรมดาครับและเป็นร้านที่แต่ว่าเป็นร้านที่ มีทุกอย่างมีสินค้าหลากหลายราคาก็ประหยัดแล้วก็มีสินค้าโปรโมชั่น ดึงดูดลูกค้าครับเนาะนี่ฮะ แล้วของเราก็จะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีคนละครึ่งฮะนี่ครับเป็นการดึงดูดลูกค้าอีกอย่างหนึ่งครับผมเนาะ นะฮะ ข้อดีครับผมเนาะ หลายๆข้อครับเราก็คุยไปไม่รู้คุยอะไรจำไม่ได้แล้วคุยอะไรหรอกครับเนาะก็เข้ามาดูแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูครับรอบที่สองครับเนาะ แล้วก็พนักงานขายของเราครับถ้าท่านไม่ใครไม่เคยเห็นครับน้องจีจี้กับน้องจิ๊บจิ๊บครับเป็นพี่น้องกันหลานครับมาช่วยขายพวกเราเนาะ น้องจีจี้ในขวัญใจถูกดี นะ เพราะว่าถ่ายเมื่อไหร่ต้องเห็นน้องจีจี้เพราะน้องจีอยู่รอบกะดึกครับเนาะ อ่ะมาดูกันครับอย่าเบื่อกันนะครับ อ่ะที่ทำก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นและอัปเดตยอดขายครับ ว่าพวกเราไปถึงไหนกันยังไง ถือเพื่อนๆที่ไม่เคยได้เห็นร้านถูกดีมาตรฐานจะได้เข้ามาชม ว่าร้านถูกดีมาตรฐานหน้าตาเป็นอย่างนี้ ดูหลายๆช่องครับของเรานี่จะแปลกกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาหน่อยฮะ เพราะมีกระจกกั้นครับแล้วก็สินค้าจะเยอะไม่มีที่วาง อ่าฮะนี่ฮะดูมันเกินพื้นที่ออกมาด้านนอกครับ จริงๆพื้นที่ถูกดีมาตรฐานก็ให้เราอยู่ที่เจ็ดสิบตารางเมตรครับสินค้าที่วางแล้วก็สิบสองตารางเมตรนี่เป็น พื้นที่ห้องสต็อกครับ แต่สินค้าเราวางของไม่ได้ฮะเราต้องเอาวางด้านนอกเลยครับโอ้โหหมาเห่าหมาหอนครับเนาะ อ่ะมาดูครับยอดขายครับจะได้ปิดคลิปครับน้องจีจี้เท่าไหร่ ยอดขายของพวกเราครับ โอ้วันนี้ใช้ได้ครับ หมื่นสี่พันกว่าบาทครับ ก็ถือว่าโอเคครับนะไม่ใช่โอเคโฮเบิลนะครับโอเค เนี่ยจะใช้แล้วครับตั้งแต่เปิดร้านถูกดีมาก็ไปย้อมผมเองครับเนาะมีสินค้าที่เราต้องการก็ผมดำมาจนถึงวันนี้ และตอนนี้ก็จะงอกคืนนี้แล้วครับนะ นี่ให้ดูด้านในนะครับดูด้านในเล็กน้อยว่าถูกดีมาตรฐานมีสินค้าอะไรบ้างครับ เผื่อเพื่อนๆที่ไม่เคยได้เข้ามาชมจะได้เห็นว่าถูกดีมาตรฐานนำสินค้าอะไรมาขายแล้วก็เนี่ย มีหลากหลายครับนี่เครื่องดื่มน้ำวงน้ำเมาอ่า เครื่องของ ข้าวเหนียวข้าวเจ้ามีหมดครับเนี่ยแล้วก็ตู้แช่ก็มีสองบานสองใบ ใบละสามบานโอ้โหอลังการครับ ร้านของเราสะอาดมากครับพอน้องๆพนักงานของเราสะอาดจริงๆครับถูทั้งวันครับ เนี่ย กิ้งทั้งวัน นะ สะอาดจริงๆครับพูดอย่างนี้ครับจะได้ไม่สกปรกครับเราต้องพูดอย่างนี้ฮะ ถ้าพูดปั๊บสกปรกไม่ได้ครับต้องสะอาดทุกวันนี่ เชลเชลสะอาดมากๆครับ อยากให้เห็นครับถ้าเพื่อนๆกลับย้อนไปดูคลิปของพวกเราครับเนาะ ตั้งแต่ร้านเป็นร้านเก่าของเราครับโอ้โหอันนั้นครับ กองทัพหยักใยครับกองทัพฝุ่นฮะ ไม่ทำครับ ฉันไม่แคร์ ทุกวันนี้ไม่แคร์ไม่ได้ครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาจะมากรวดของเรามากรวดกี่ครั้งแล้วนี่ ฮะ
ครั้งเดียว
อ้าว
ไอซีแล้วมาคิวไอกำลังจะ
โอ้โหเปิดไปจะสองเดือนนี่นะ เขาจะมาตอนไหนล่ะ
เขาจะแจ้งมาก่อนสองวันเอาสามวัน
ออของเราร้านเรา คิวอง คิว ไอ ยังไม่เข้าเลยเนาะ ยังไม่เข้ามาเลยครับ และยังไม่รู้ว่าสินค้าจะหายหรือเปล่าใช่ไหม เนี่ยยังไม่รู้ครับว่าสต็อกของเราจะหายหรือเปล่าจะโดนหักหรือเปล่าครับ ผมเห็นในคลิปหลายๆคลิปที่เขาทำกันครับ ว่ากลัวนั่นกลัวนี่ฮะคอนเทนต์ผมไม่รู้จะกลัวอะไรเนาะก็ยังไม่มีใครเข้ามา ตั้งแต่เปิดร้านมาก็ประมาณนี้นะครับพวกเราเนาะเนี่ย ร้านพวกเราก็ดูสะอาดสะอ้านครับเนี่ยเผื่อท่านใดที่ชื่นชอบเรื่องของการค้าขายเรื่องของการอยากทำร้านถูกดี ขายที่เป็นระบบครับเนาะอ่ะ เมื่อกี้ยอดเท่าไหร่หมื่นสี่พันเนาะวันนี้สรุปยอดนะครับหมื่นสี่พันกว่าบาทครับก็ถือว่าใช้ได้ครับผมกับวันที่ยี่สิบสอง วันอังคารครับผมวันนี้เดือนมีนาคมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพูดมากแล้วครับเริ่มเจ็บคอแล้วขออภัยถ้าพูดไม่รู้เรื่องถ้าพูดไปมั่วซั่วก็ขออภัยครับเนาะเข้ามาแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่เข้ามาเข้ามาแล้วเพิ่งได้เข้ามามาชมคลิปพวกเรายังไม่ได้กด subscribe ก็ขออนุญาตครับเนาะกดติดตามพวกเราด้วยครับให้เป็นกำลังใจกับช่องพวกเราครับนะฮะอยากได้สักพัน sub แล้วครับผมตอนนี้เพิ่งได้แค่ห้าร้อยครับเข้ามาช่วยหน่อยรัวๆให้หน่อยครับเราจะได้สักพันครับครับเนาะ มีกำลังใจจะทำแต่ว่ายังไงถึงถึงไม่ถึงยังไงผมก็อยากจะทำคลิปนี้เพื่อให้เป็นความรู้ให้เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งที่จะเข้ามาชมแล้วพวกเราได้ตัดสินใจเนาะ อย่างถูกดีมาตรฐานบางคนก็ไม่ใช่ว่าเป็น partner ครับที่เข้ามาดู หรือว่าคนที่อยากตัดสินใจก็เข้ามาดูเลยครับเนาะมาดูคลิปพวกเราจะอัปเดตทุกๆวัน ยอดทุกๆวันแล้วก็ยอดสิ้นเดือนนะว่าพวกเราจะได้กำไรสักเท่าไหร่กันครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับ กับร้านถูกดีมีมาตรฐานธีรทรการค้าครับสวัสดีครับผม